เมื่อระดับมันสูงขึ้นเราก็ต้องเหมือนอัปเดตตัวเองเพื่อให้เหมาะสมกับระดับของตัวเองในการปฏิบัติงานค่ะ
เพื่อที่จะทำให้เราได้ปรับเงินเดือนสูงขึ้น ปรับยศได้เร็วขึ้น
ต้องการวุฒิการศึกษาในระดับของมหาบัณฑิต เราก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกเรียนต่อในระดับนี้ค่ะ เริ่มแรกเราก็มองหาหลายๆที่อะค่ะว่าที่ไหนบ้างที่เขาเปิดสอนในระดับมหาบัณฑิตค่ะทางการบัญชีค่ะมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราเนี่ยได้เปิดสอนอยู่พอดีค่ะแล้วก็ประกอบกับความเชื่อถือแล้วก็เชื่อมั่นในตัวมหาวิทยาลัยแล้วก็ทางคณะบริหารธุรกิจของเราค่ะ
เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายน้อยครับ ทำให้เราเซฟค่าใช้จ่ายได้เยอะทีเดียวครับ
ด้วยด้วยตัวเองเป็นศิษย์เก่าแม่โจ้อยู่แล้วก็คือมีความผูกพันในแม่โจ้ระดับหนึ่งเลยเลือกที่ที่จะเรียนที่แม่โจ้
คณะอาจารย์เป็นกันเองครับ พูดคุยในทุกเรื่องนะครับที่เราสอบถาม ไม่มีการห่วงวิชานะครับ
เพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันก็สามารถช่วยเหลือและก็แบ่งปันวิธีคิดด้วยกัน มันทำให้ทักษะในการคิดวิเคราะห์วางแผนแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆของเราเนี่ยรวมถึงความรับผิดชอบของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ
ทุกคนก็คือมีความสัมพันธ์ในลักษณะของพี่น้องมีอะไรก็ช่วยเหลือกันเห็นอกเห็นใจกันบรรยากาศในการเรียนมันเลยรู้สึกว่าอบอุ่น
เราสร้างหลักสูตรมาก็เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้พัฒนาตัวเองนะครับโดยการใส่ความรู้ทุกอย่างที่ครอบคลุมในทางบัญชีเพื่อให้มีการพัฒนาต่อยอดจากปริญญาตรีเขาได้มีคุณวุฒิที่เพิ่มขึ้นนะครับเขาก็สามารถเอาคุณวุฒิเนี่ยไปเจริญเติบโตในงานอาชีพได้มากขึ้น
กลยุทธ์ต่างๆทักษะการแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ต่างๆที่ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันเนี่ยค่ะเราสามารถนำตรงนี้เนี่ยความรู้ทางการบัญชีเนี่ยไปปรับใช้ได้ค่ะ
การเขียนเรียบเรียงข้อความบันทึกนำเรียนให้ผู้บังคับบัญชาทราบเนี่ยครับ โดยไม่ต้องตีกลับหลายครั้งเดิมทีนะครับ จะต้องตีกลับไม่ต่ำกว่าสามครั้งในการเขียนเรียบเรียงข้อความนะครับ แต่เมื่อเราทำงานวิจัยไปแล้ว ในส่วนนี้จะช่วยเราได้เยอะครับ
จากที่ทำงานเขามองเราก็คือดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเขามองเห็นศักยภาพของเราว่าเรามีศักยภาพเพิ่มขึ้นค่ะ
นอกจากจะให้ความรู้ทางการบัญชีแล้ว เขายังสอนให้เราใช้ทักษะในการแก้ไขปัญหาการวิเคราะห์และการวางแผน ผู้บริหารที่จะสามารถนำธุรกิจของคุณเนี่ยให้ดำรงอยู่ได้ คุณจะต้องมีความรู้ทางการบัญชีด้วยเช่นกัน อย่างเช่นในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจตกต่ำ คุณจะวางแผนภาษีของคุณยังไงให้ธุรกิจของคุณดำรงอยู่ได้ในสภาวะการปัจจุบันค่ะก็เลยอยากจะเชิญชวนให้มาร่วมมาเรียนรู้ฝึกทักษะตรงนี้ไปด้วยกันค่ะ